เย้ สวัสดีทุกคนเลยโอ้โหเราก็คือแจกเพลงไม่ไหวฟังไว้นะเนื้อแท้ของทุกอย่างเนาะคือความอะไร
ความอุดมสมบูรณ์
มั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ไหนพูดคำนี้สิฉันอยู่ในเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือเนี่ยคุณครูจะให้ดูนะโอ้โหเนี่ยโอ้โห
ว้าว โอ้ดูดิ
อ่ะ
อยู่กลาง
นี่โอเคไหมไหนพิมพ์ประโยคนี้
ท่ามกลางความ
ถ้าคุณไม่มีประโยคนี้อยู่ในหัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวสักพักก็ไปคิดถึงความขาดเนาะหรือความมีไม่พอนะแล้วก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะลูกนะ นี่เราก็ไล่นี่เลยโอ้โห โอ้โหขี่เที่ยวอีกแล้วขี่เที่ยว
มา ลูกถือให้เปล่า
นี่เดี๋ยวได้ให้คูมก่อนคูมนี่เราก็ไล่ตามแสงพระอาทิตย์เลยโอ้โหแล้วเนี่ยบันด้านมากเลยดูดิความมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
สวยมาก ไปตามซอส
ใช้ได้ทุกเรื่องในชีวิตเลยเนาะ
จริง
แล้วก็ดูสินี่
สวยมากอุ๊ยกำลังจะลงรับกำลังจะลงเลยหลังเขาแล้วอุ๊ย
วู้ ฟินน่ะ
magic moment เลยนะ
แล้วอยู่ท่ามกลางอะไรเนี่ย
ดูดิ
โอ้
ดินแดนอะไรเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก มากมากโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากดูดิ
อยู่กลางมหาสมุทรเลยนะฮะกลาง ไอ้ยา
ไม่มีอะไรที่หมดไปเลยจริงๆนะทุกอย่างอ่ะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ
เหลือเฟือแม้กระทั่งเรื่องเงินเนาะใครก็ตามเนาะที่ติดสตั๊กเรื่องเงินใดๆก็ตามจริงๆแล้วคุณจู้จี้กับมันมากเกินไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาตัวเองออกมาก่อนเนาะมานั่งฟังศีลธรรมเนี่ยลูกศิษย์ครูเนี่ยนั่งฟังศีลธรรมนะสัมผัสฟังสัมผัสไม่ได้ทวนทุกครั้งเงินก็เข้าทุกครั้งเนาะก็ถ้าใครอยากให้เงินเข้านะแล้วก็ไม่
ใช่ จริง ถอยออกมาก่อนเรื่องนั้น ใช่
ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะยิ่ง จมนานยิ่งเสียวงกว้างไปอีกนะเข้าใจเปล่าเรื่อง
ใช่เสียหน้าวงกว้าง
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความกังวลเรื่องเงินใดๆก็ตามเนาะก็ อยากให้ได้รู้เนิ่นใช่ไหม
ใช่รู้เนิน
วู้ ฟินอ่ะฟินอ่ะ
จริงรู้เนินจริงๆ
นี่โอ้ อ้าวให้น้องถ่ายหน่อย
มาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็ครูขี่
ถ่าย
นี่ ว้าว โอ้โห นี่อุ้ยลงไปแล้วว่าไวมากเลยดูดิ กลับห้องกลับห้อง
นี่ เย้ โอ้ยพระอาทิตย์จะรับแล้ว
บ๊ายบาย
อ้าวอวยพรเด็กๆด้วยเย้ มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน ก็อันนี้
อ้าวมึงพูดเลย
บอกรายละเอียดใน VRVP แล้วด้วยนะไปตามดูย้อนหลังกันด้วยนะลูกนะ
ใช
วันนี้ก็ฝากของเพลงเลยนะว่าอย่าเสียเวลาเนาะที่จะพาตัวเองไปข้างล่างเนาะหรือว่าคิดถึงความขาดแคลนแม้กระทั่งเรื่องเงินนะถ้าใครเอะใจ
่ เปลี่ยนโฟกัสออกมาเนาะ
ถูกต้องถ้าใครเอะใจเรื่องนี้เนี่ยรีบไปฟังสัมผัสไม่ได้ด่วนจริงไหม
ใช่จริงเปลี่ยนโฟกัสมาที่ปัญญาก็คือไวสุดเลยมารู้แท้รู้กระจ่าง
เราคิดไปเยอะเย
เย้
้